อุ้ย
ขาวโชโล
อ่อน จะอ่อนเนาะ
แดงยิ่งขึ้น
สมบูรณ์แท้ค่ะป่าโน้นลอยหมกแดงเนาะ
เพียเลยคุณ
อี กไงคักไงเนี่ยอ้าโถ อุ้ย
โอ้
อือหือกลับมาค่ะ สวยรอโอ้ รอคือคนพอป่ะ
บัดเถอะ
นะ อุ้ยแต่ใหญ่ ใหญ่ๆเลย โอ้ ขายาวค่ะ อือหือ ยาวๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันเด้อค่ะกับสาวนิวารสอีสานพะลุยลุยทุ่งไม้นะคะวันนี้พาพี่พานอกขึ้นดอยนะคะเก็บเห็ดคือเก่าจ้าวันนี้พี่การเท่ากับเชียงคำพะเยานะคะ มื้อนี้ค่ะสาวนิดมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะมาเสนอพี่เสนอน้องนะคะสำหรับพี่ๆนะคะที่ถามเขามาเป็นประจำถามมาบ่อยๆสาวนี้เจ้าขึ้นดอยสู้มือไปเก็บเห็ดสู้มือนะเจ้าขึ้นยังขาวยังใสอยู่นะคะสาวนิดมีเคล็ดบ่ลับค่ะมาฝากพี่ๆจ้ามื้อนี้จุฬาเซรั่มค่ะพี่น้องผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะที่สาวนิดใส่มาเป็นประจำเนาะค่ะเพื่อดูแลดูแลผิวหน้าของเจ้าของนะคะแต่ก่อนนะคะพี่ๆที่ติดตามสาวนิดมานะคะก็จะเห็นว่าผิวหน้าสาวนิดน่ะออกจะมองๆคล้ำๆเนาะแต่ว่าได้สาวนิดก็ลองผิดลองถูกมาหลายผลิตภัณฑ์ค่ะมีตัวนี้นะคะสาวนิดใส่มาเป็นเวลาสองปีแล้วเด้อจ้ะจุฬาเซรั่มค่ะพี่น้องช่วยให้ผิวหน้าสาวนิด ลดกระลดฝ้าเพิ่มความขาวแล้วก็เฮ็ดให้สดใสค่ะนุ่มชุ่มชื่นค่ะลดริ้วรอยได้เด้อจ้ะผู้ใดสนใจค่ะก็ทักมาถามสาวนิดได้ค่ะสาวนิดพร้อมที่จะส่งผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะสู่พี่สู่น้องค่ะสำหรับแม่ๆพี่ๆนะคะที่สงสัยเหลือเกินสาวนิดตาเจ้าคือดีคือสวยแท้เขาปลาเสมอนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะอย่าลืมจ้าพี่น้อง จุฬาเซรั่มค่ะพี่น้องสนใจทักมาหาสาวนิดได้จ้าเอ้ามื้อนี้กะ ภารกิจเฮาคือเก่าเนาะบ่ลเนาะ
ครับ
มานำหาเห็ดก่อแดงค่ะ
เป็นจั่งใดก็
พิการเท่ากับเชียงคำพะเยาคือเก่าเนาะนี่แหละสภาพไม้ค่ะส่วนมากจะเป็นต้นกอนะคะเห็ดกอแดงเพิ่นจะเกิดใต้ต้นกอค่ะพี่น้องจะได้กันนำไปลุ้นน้ำกันนะคะวันนี้ห้าสิบหมานมันเนาะจ้ะ
ไป
ตาขออยู่ใส่ละ
แหนะ มาเก็บเห็ดลืมตาบ่
หาตากัน ดอกแรกแห่งไม้นะคะค่ะพี่น้อง
มันเป็นอะไรอาวรณ์อยู่
ไปทางไหนพอ
อืมจักแล้ว
ไปงานเฮ็ดปัวอยู่อีสานบ่
แม่นเขากำลังฟีเวอร์อยู่เดี๋ยวนี้
ก็แดงหลวงค่ะ เห็นสักสองดอกแล้วจ้ะ
แรก หมานห่างๆครับ
ดอกน้อย ตัวใหญ่
เอียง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 
โอ้ดอกหน่อยจ้ะ นะ กระทั่งไปจีค่ะ จีกระทั่งขึ้นหน่อยๆเนาะ
นี่ กล่องเขาเป็นยังไงนะเปิดอัตโนมัติ
โอ้หา
เอาอีหลีเด้
โอ้ยโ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 ย
เอาเอาเอาโมเสียอยู่ <laughs> ไป
ดอกนี้ค่ะ
ที่โอ้
แดงครึ่งคืนโผล่มาถึงสอง โอ้ยกระทั่งสูงเลย สวยเลย
งามที่สุด
อ้าว
ไปที่สุดไหม
อืม นี่ข้างในเนี่ย อือหือกลับมาค่ะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย ปานหน่วยแอปเปิล
เจ๊
อืมงามค่ะ
อืม
เป็นจังได
ดอกมันไงเด้
โอ้กำลังสิเบิกบานจ้ะนี่ ปานน้อยหมกแดงเนาะ
เพียเลยคุณ
อี ดไงคักไงเนี่ยปาดโถ
อือ
นะ กินหวานๆแซ่บๆนี่ลูกหน่อยมัน ดอกนี้จะได้ย่างเครื่องดอกจ้ะ แมงกิดเครื่องหนึ่ง เอาก็มีนกนุ่งบ่ะ
นกยูง มันมีตัวน้อยๆ
แล้วแนวแนวแกงแสบนะจ๊ะ ที่งามเลย พอเฮ็ดผึ่งจ้ะ เฮ็ดผึ่งเข่าขาคนเนาะ
มาจังได
ว่าผึ่งตองเด้อจ้ะ เห็นดอกเดียว จุ๋มงามเลยจ้ะ อยากเห็นอยู่เนาะ สองดอก
ที่ของเราละ ของเรามาแล้ว
นี่พอเฮ็ดดอกช่องดอกหาวเนาะ
อ่า ถ้าสิเลียนขึ้นไปเดี๋ยวเบิ่ง
<laughs> ดอกจะงามนะจ๊ะมึงเนี่ย สวยเลย งามจ้ะอู้นั่นถึกดอกมัน สองดอกค่ะนี่ นี่ปานนะ ปานใหม่ๆอยู่เด้อจ้ะโอ้ยส่งสีมานแต่ว่ารุดทั้งหมด
เด้
รู้สึกว่า เห็ดมีแต่งามๆเลยไหม
อืม
ร่างจุ่มๆค่ะ
มันได้แล่นขึ้นดอยซะบ่
อืมย่างเอาก็ได้ หุ่นเห็นแต่หัวแดงๆไหม
เอ้ย
เออไปก็ได้จ้ะ
อ่า
งามเลยนะ
นี่โซ่สเต็ปเด้อ
ย่างลงไปเห็นนะ
ไม่เห็นดอกงานโอ้
ย่างขึ้นเสียนเยอะ
งามครับ
นะ โอ้เดี๋ยวทำเกิดกันเด้อจ้ะ
ป๊าดเถอะ
นะ อุ
ผู้สองดอกนี่งามกว่าหมู่เลย้นี่
ย เป็นหลีออกไหม งามกักงามแน่ อุ้ย สะอ่อน
ขาวโจโล
สะอ่อนเนาะ
แดงยิ่งขึ้น
สมบูรณ์แฮะค่ะ สมบูรณ์แบบเลย
ขาขาวจนพูน มา
คุณนี่ดอกอู้
ไป
นี่ ว้าว นี่ต่างๆเลย
อืม
เนี่ย
เอา
อุ้ยกำลังขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยวปัวเดี๋ยวปังน้ำมูเนี่ยเด้อบัดนี้เด้อนะ
<laughs> นี่คือจังใดนี่ อืม งาม ประมาณบ่ กำลังหอดดอยหน่วยที่สองเนาะ ก็เห็นเรื่อยๆอยู่ค่ะ
หมาน มันต้องหมาน หมานอย่างเดียว จุ่มนี่หน้าแตกไอ้เนี้ยเลย
ไง โอ้ ฝนกระลิ่นแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวนี้ก็ได้ ฝนดีคัก
เดี๋ยวเดี๋ยวสำเร็จเนาะ
อือหือเต็มตาพุ่นแล้วเนาะ
ความมัน
อยู่ถึง เห็นตูมหน่อยนึง ฝนมาแล้ว
อ่าฝนแห้งขึ้นแห้งขึ้นท่าน
ฝนก็เริ่มแห้งแล้วเด้อจ้ะ
เป็นจังไดต่อเนาะบัดนี้
หาตัว จนถ่ายทำบ่ได้พุ่นแล้วนะ
นี่บ่ข้างใน โอ้ฝนนี่ เพิ่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ดีเนาะ แม่นความเพิ่นอีหลี
บานเขาแต่ฮะ
บ่เฒ่าดอก
บ่อันนี้ว่าเท้าอันนี้
งาม
<laughs> พี่อันพี่ไงเกี่ยวได้ว่า
เฮ้ย
โอ้โห อืมแต่ที่หลาย
เฒ่าอยู่บ่
เบิ่งกันเด้อนั่นน่ะ
เฒ่าบ่ อืมเฒ่าแล้วนะ
กีบร่วงแล้วอ่ะ นั่นน่ะ
นะ
โอ้ยใส่ดอกหน่อยดอกนึง อันนี้ร่วงเหรอคะ จุ่มงามเลยจ้ะ แล้วนี่เห็นอยู่สองดอก ไอ้บานนะแต่ว่าบานงามเลยหาให้แตกนะ ก็บานงามนะ โอ้
ของเทียบ
งามค่ะ อืม อืม สดๆจ้ะ พร้อมแกงพร้อมนึ่ง จุ่มจ้ะ สวย ใบตอง
จุ่มละดอก
อืม
ดอกละจุ่ม
นี่ก็พอ ดอกนี้
แดงคือ
น้ำพอถึงฝนนี่ ถ้าถึงฝนนี่ แดงก็นี่ค่ะ
ช้ำเลยแหละ
เดี๋ยวนี้ฝนเศร้าแล้วเนาะ
อ่ะดอกง่ายๆ
ขางโพด
อู้
นี่ว่ะ
บิ๊กเบิ่มเริ่มเลย
ดอกใหญ่ๆค่ะ เนี่ยมีหลังคาพร้อมเนี่ยนั่นน่ะป๊าดโถ อุ้ยดอกนี่ไหม
โอ้ เต็มมือครับ
ใหญ่ๆเลย ดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มสวยๆจ้ะ ถ้าดอกหน่อยเนาะ ย่างไป น้ำสั้นดอยนี่แหละค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
แต่ห้างคือเก่าอะเนาะ
เห็นบ่เออไปเรื่อยๆมันมีจุดหมายเลยหมดนี้ ไปเรื่อยย่างเปิดแล้วก็สิเมียนตัวบัดเนี่ย นั่นบ่
เก็บเหล็กผสมหน่อยจ้ะ เห็ดนานนี่เนาะ เห็ดผงฮักที่เขา เห็ดแดงเพิ่งออกบ่หลายค่ะ ของเราเห็ดละหมอกอย่างเดียวเลย
เล่มอย่างเดียว
เล่ม
ของต้นฤดูโอ้ต้นฤดูแล้ว ถ่ายเนาะ มันก็จะเล่มแบบนี้แหละ เนาะเห็นแดงๆจีนแม่นบ่อืม
ไหน โอ้ยหน่อย
อืม
แดงละมั้ง
หนักบ่
เอ้ย อะไร
เนาะ
อีกดอกจ้ะ อยู่จังใดโอ้ ทำอยู่เด้ จุ่มอ่ะ อืมตุ่มอ่ะ สามดอก จุ่มที่บาท โอ้ยมา อาสิพอเนาะ
จุ่มกับจี
จุ่มกับจี จีกับบาน
เยก็ไม่บาน
น้องยุ่ง สามดอกไหมน้องแข็งน้องเลย
นะ
โอ้กำลังขึ้นสวย ขาขึ้นเท่าได้ดอกหนึ่งแล้วเนาะ นี่กำลังสิลงดอยจ้ะ
เดี๋ยวลง
เดี๋ยวขาลงค่ะโอ้สามดอกงามเลยพี่น้อง ใส่ละขา
อืม ชวด
อุ่นพอดีแกงเด้อจ้ะ
แกงหวาน
แกงแซ่บเนาะ เนื้อนิ่มค่ะแกงหวานผึ่งน้ำยุ่ง ไป ลงดอยกันบาทเลย หาลงเนี่ยแหละค่ะ โอ้ยงามๆเลยค่ะ พออีกแล้ว เผิงนกยุ่งของเฮาแต่เก้าทานนกยุ่งคืนนี้ละโงกตามแน่เนาะ หลุนน้ำสามเห็ดบาโลเดอร์ค่ะ รอบหน้า
ว่า
รอบหน้า วันนี้ได้
มันคือราสิหายบ่
<laughs> ต้องยุ่งจ้ะ
ได้ปิดจ็อบบ่นี่
บานใหม่ๆเนี่ยเลย โอ้ยนี่ค่ะ
เอ้อ
เอ้า <laughs> หนุ่มจ่อย
ถือพี่ซี่ก็รุ่นปุ๊กกด
อืม เพิ่นนักดอกเพิ่นเด้ขาหน่อย โอ้เฮ็ดก็งามอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นออกบ่หลายค่ะพี่น้อง อืมดอกไหม <laughs> ดีก็พ่อๆเนาะ จุ่มหน่อยเพิ่น อือหือ ตั้งดีค่ะ เห็ดมันปูจ้ะ ก็ต้องจีหน่อยๆเลย มันปูนี่ต้องแกงเด้อค่ะเพิ่นจะมีกลิ่นหอมเนาะ กินเฉพาะโตก็จะกึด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 อะค่ะ
โอ้ยสองดอกนะ
แซ่บแกงแซ่บ อันนี้สีสันเนาะ
ใหญ่ใหญ่แห้งเลยเนี่ย
นี่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ นั่งขึ้นใหม่อยู่ มันปูประเทศไทยจ้ะ สามดอก
โอ้สามดอกว่ะ
โอ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
เก็บ
เกือบ โอ้ย
เกือบแล้ว
ไหนมาฮะ
มานางเอ้ย
ไหนอยู่ได้เนาะ
ไอ้
ดอกกำลังพอดีหนึ่งค่ะ จูนเพิ่น แตก อุ้ยดอกนี้ได้บ่บ่รถ เหี่ยวเหี่ยว
เฮ้ย
เหี่ยว เหี่ยวกินโอ้นี่
เหี่ยวอีหลี
อันนี้เฮ็ดเหี่ยวแล้วจ้ะ เอามาได้
นั่น
เหี่ยวน้อยๆ โอ้ยก็ใส่กัน
แดงแล้ว เนาะเอาซะ อืม
เห็นที่แดง
เดี๋ยวที่บ้าน
ดอกเดียว โอ้ แข็งแรงอยู่ค่ะ งามอยู่ ไป
ฮะพี่
ฮะ โอ้
ของสวย
นี่ตอนนี้พออันนี้ เฮ็ดเพิงน้องยุ่งค่ะ
พอแต่อันสีเทาเนาะ ดิ มันก็พอเนี่ยพอแต่อันนี้
อืมนะ
นี่มันคนนุ่มคนแน่น
สุดเลย นะ
อืม
งามสวยรอโอ้ รอคือคนพอป่ะ
วัดโตสุดยอดแล้ว
โธ่ <laughs>
วับ
หัวหมูหนึ่งเด้อจ้ะอู้ว่าหลุด
อยู่ห่างๆ
ดอกแรกของหมู
เห็นบ่
งามเลยค่ะ ห่างๆอยู่อย่างห่างๆ เดี๋ยวไปเห็นกันปลายดอกมันเนาะ
อยู่อย่าง
เออเขารักเขารักเนี่ยค่ะแน่ๆค่ะ
อยู่กันแบบห่างๆแต่ห่วงๆ
อ่า แต่ว่ามีแต่ดอกงามๆจ้ะนะ โอ้ อุ่นแกงดีๆเหมาะๆค่ะ มีสองจุดหนึ่ง เอาไปจ้ะ โอ้เอาไปกันหมา
อืม อืมสุดยอดมาแต่บัดเมียนี่แหละ
ว้าว อย่าเออ ขายาวค่ะ อันตองคิดไว้ค่ะ
เกือบบ่เห็นเนาะ
แต่อันปลายเพิ่นแดงๆน้อย อืม หมูนี่หาดอก นี่ค่ะ สวยๆยังบ่หมดจ้ะ
สองจุ่ม
อุ้ย สูงแล้วงามๆเนาะ อือขาเพิ่น อือหือ ยาวๆงามมาก นี่ขาอ่อนแท้ ดอกน้อยๆมันขาไหม
เฮ็ด เฮ็ดสิใหญ่
เออเฮ็ดปฏิใหญ่ขึ้นมาแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่จ้ะ นี่หมู่เพิ่น ดันขี้หินขึ้นเอาโลด
เฮ้ยเขาแข็งแรงโคเข้า
<laughs> โชกรรม
กลับ
โอ้ยเททีหลังเนี่ยค่ะ อย่า สวยค่ะ งามเนาะ หาบ่แตกเลยจ้ะ โอ้ขาคือยาวแต่ดอกนี่ไหม
อืม
อืม
กระเดือง
ว้าว เน้นกินขาค่ะ <laughs> ดอกก็ค่อยสวย โอ้ สีคือสีสมเนาะ สีบัวแดงแท้ค่ะ
เสียบไง
นะ โอ้ยแต่ใหญ่ ใหญ่ๆเลยอีดอกสุดท้ายของเฮาเด้อจ้ะ ดอกสุดท้ายของเฮาค่ะมื้อนี้ มันมาเลยอุ้ยมันมีตาเน็ต นี่แต่ดอกงามๆมีแต่จุ่มงามๆค่ะสวยๆค่ะก็แดงใหญ่นะจ๊ะเกือบเต็มกระตาค่ะพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆเลยเป็นส่วนหลายเนาะค่ะ
เนี่ย
ว่าออกไม่กะบ่เชิงเนาะ บ่เชิงค่ะ
ขนมแบบน้ำเนื้อ
เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเป็นหมู่ค่ะ โดนๆจังสิเห็นเธอละดอกสองดอกเนาะค่ะแต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่บ่ถือว่าบ่ผิดหวังค่ะจะได้ชอบใช่ค่ะฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะกดไลค์ก็แชร์จ้าให้สารนี้น้องค่ะให้สารพาลุยลุยทุกหมายเนาะค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจเซรั่มค่ะ อย่าลืมทักมาสอบถามสาวนิดได้ค่ะมีส่งฟรีเนาะค่ะเก็บปลายทางค่ะพี่น้องจะได้กะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิดบรดอีสานพาลุยลุยทุกไม้กะศิลาพีและน้องไปก่อนแล้วเนาะจะได้กะอย่าลืมกดติดตามค่ะกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาค่ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาอีกรอบเนาะบอลเนาะ
ขึ้นดอยได้แล้วมั้ย
ฮะ
ไปขึ้นดอยเลย
จัก <laughs> มื้อนี้ก็หมานอยู่ได้อล่ะพวกนี้แดงสวยๆแดงงามๆค่ะจะได้ก็พอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ซันนี่บอลอีสานพาลุยลุยทุกไม้ขอลาพี่แล้วน้องไปก่อนละค่ะ เอ้ยก็แดงสวยๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ